กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่วง บี บี หาไรแดก บี บี หาไรแดกวันนี้เราจะไปทานอาหารร้านไหน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ วันนี้มากันกับพี่ยุทธและพี่หญิงอีกเช่นเคยนะครับไปขอตัวขับรถก่อนนะจ๊ะไปไปดูกัน ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ชื่อร้านว่าอ่ำคำนะครับ ถ้าทางคนจะเยอะแต่ดูด้านหน้าเหมือนจะไม่เยอะ เออ ไม่เยอะแหละ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในร้านแล้วนะครับ ในร้านก็ดูโอเคนะ โล่งๆ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราจะทานอะไรกันบ้างนะจ๊ะ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna
ครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะถ่ายรูปเล่นกันนะเนี่ยดูดูพี่หญิงเล่นอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะครับ ถ่ายรูปเล่นฟิลก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวขับรถก่อนรีบกลับบ้านแล้ว วันนี้เราก็จะประมาณนี้นะครับ หากใครชื่นชอบกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับ Bat Drummer วันนี้ขอกราบสวัสดีครับ